โคตรสว่างเลย ทักทายหน่อย กดไลค์เยอะแล้วด้วย channel สิวะ
ถ่ายเร็วถ่ายรูปเร็ว เออถ่ายทำไม
ตาถ่ายคลิป
ถ่ายทำไม ถ่ายทำไม เฮ้ย
จะไปลงจะไปลง
โอ้โห โอ้ยถ่ายเลย
อืมอืมโดดาดิโดดิโด เอาเควสอะไรเนี่ย กระโดดแบบ free running ภาพสว่างเกินไปไหมเนี่ย ฮะ ขึ้นบันไดให้มันเขาให้กดตัวไหน ขึ้นบันไดให้เป็น ใช้สูตรใช้สูตร ก็แล้วก็กระโดด ไม่ free running เลย ซุ่มยิงมันเลยสมี sniper rifle อ่ะ อืมอืม ตอนนี้เรากำลังตามล่า คนร้าย ที่มาขโมยลูกกระเป๋ง เอาลูกกระเป๋งกูคืนมา มันตายไหม ยิงตรงหัวซ้ำอ่ะมันใจนี่ รับรองว่าเดทแน่นอน ตาย จนได้ ต่อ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 ไปจุบเล่น
ต้องทายไปแล้ว
ยังไม่เคยถ่าย จี ที เอ วี ลงเลย สี่นาทีพอ มาแล้วภาพก็ชัดดีว่ะ ขับฟอร์รารี่ พี่วอนชอบฟอร์รารี่เหรอ ฮะ เครื่องเครื่องเครื่องบินในภาคนี้มันขับไม่ได้
ได้
จะลองไปแล้วแล้วกด เอ มันขับไม่ได้ เครื่องบินใหญ่ก็ได้ การขับฟอร์รารี่แบบเทพ อืม อ่า ถือว่าภาพสวยแหละ เจอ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  ประตูชัย ขับตีลังกาเข้ารอบประตูชัยไปเลย เนี่ย อย่างเงี้ยมัน จะบอกนะอันนี้อันนี้ทำ เควส ใหม่หรือว่า เควส อันตะกี้นี้ อันเก่า เราเราต้องมาทำ เควส ใหม่เพราะการกระโดดตึกตายครั้งนั้น โอ้ภาพแสงจ้ากันไปแล้ว ตอนกลางคืนน่ะเพราะว่า ลง ต้องเริ่มทำใหม่ตั้งแต่ต้นอาจจะ ตกลงมาอีกแล้ว ว่าภาคนี้ทำสมจริงมาก ข้าจะปืนเหมือน Resident Evil ถึงฉากกระโดดฟรีรันนิ่งอีกแล้ว นั่น กระโดดแบบฟรีรันนิ่ง ชุบ ของเราลูกกระเป๋งกูขึ้นมา ใช้แฮนด์กันดิ
ผ่านแล้ว
เอาวะ เอ็ม สี่ มันแรงอยู่แต่มันนี่มันใช้แล้วมันไม่ค่อยเมฟ ชอบใช้ปืนพกธรรมดา ตั้งแต่ไหนว่าลำยิงปืนมันไม่มันไม่ค่อยมัน มันมันตรงขับรถอย่างเดียว ตอนนี้ยิงสาดอย่างเดียว โชว์คุณไทยบินได้ครับ ใช้สูตรอีกแล้ว ฮึบ วิลนิ่ง อุ้ยยังรอด ไม่เป็นไรลองน้องโดดลงไป บอกแล้วยังไม่เป็นไรมันยังมีเกาะอยู่ แสงจ้ามากเลย นาทีไรคลิป แปดนาทีละ ตามมันทันไหม เจอฟอร์รารี่คันเก่าครับ กล้องสั่นนิดหน่อย ใช้สูตรอีกแล้ว นี่สูตรรถกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ ใช่หรือเปล่า แผนที่ อันนี้เลิกทำเควสยัง เลิกแล้ว ไปป่วนเมืองเล่นดิ ดิบดิบ กล้องกระตุกกล้องกระตุก
แล้วตอนขำที่ทำนะ
ไม่เป็นไรยิ่งชัดอ่ะ เนี่ยภาพเย็นยิ่งชัดอ่ะแสงเนี้ย แสงเจ้าเกียรติภาพไม่ค่อยชัด
เขากว่าฮับกว่าเมีย
ใช้ใช้ อาร์ พี จี อย่างเดียวเลย โชว์คนไทยบินได้ที่เอา อาร์ พี จี ยิงยิงใส่ตัวเอง ถือเผื่อเป็นการจบคลิป โอเคครับเราจะจบคลิป สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งขอจบคลิปไปเท่านี้